โอเคครับ ตอนนี้เอลสุเราค้างไปแล้วนะ แล้วก็เหลือกันสี่คนนะผมสี่ต่อห้านะผม มาดูกันว่าเราจะชนะยังไงนะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มป่าก่อนนะผม โอเคของของที่ผมออกก็จะประมาณนี้นะ เลนกลางมีเยอะนะผม เลนกลางเลนกลางหายเลยนะ เลนกลางหายนะ เลนกลาง ตรงมูลาดมีเยอะนะ สองตัวนะสองตัวเอาตอนนี้เคนมาว่าไงเคน เคนอยู่กลางนะ ล่าง โอ้โห อยู่ อยู่ อยู่ครบห้าตัวเลย สลิม โอเค ไม่ถึงนะ มีเกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ ยังไงครับ ยังไงครับ เข้าเลยนะ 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 ยังไงครับ โอเค ยัง ยัง ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ตอนนี้เราได้ทุเรนมานะผม ก็แล้วก็ได้ทุนมานะ ตอนนี้ก็สี่สี่นะผม สี่ต่อสี่แล้วนะ โอเค แล้วก็เคลียร์ wave นะผม เคลียร์ wave เพราะว่าตอนนี้ dark เกิดเลยนะ เราต้องเคลียร์ wave สูงๆนะผม เราจะได้ได้เปรียบนะ ในการตี dark นะผม ตอนนี้เลนกลางมีสองตัวนะ เลน
Honor the code.
ตอนนี้เคนมา เลนกลาง ตรงนี้บวกกัน เรียบร้อย เสียกอเกิด เรียบร้อยตายนะ เก็บสลิมมาได้นะผม เอาอีกนิดเดินมางี้ว่าไง ตายเรียบร้อย ตอนนี้ สี่สองนะ สี่สอง อ้าวเคน เรียบร้อย legendary นะ เมื่อกี้เคนเสียเคียวเลยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เสียเสียเสียเคียวเลยนะ โอเคแล้วก็ โอเค dark ยังยังไม่ตีนะ เรามาโซนนะ โซนนะ เรียบร้อย โอเคยังตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ทุเรนอยู่กลางนะ ทุเรนกลางนะ ทุเรนกลาง
I cannot fail.
โอเค แล้วก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะ เพราะว่า เรารอคนมาตี dark นะ ทุทุเรนอยู่บนนะ ทุเรนอยู่บน ทุทุเรนมีแข่งนะ ทุเรนมีแข่ง อ่าเรียบร้อยโดนดักป่า โอเค มีอาญาอยู่ต้องตายยากอยู่นะ เรียบร้อย ทุเรน ตายเรียบร้อย โอเค มูลาด double kill นะ อีกนิด ยังไงครับยังไงครับยังไงครับโอ้โหตายไหมน่ะ แกว่ามูหลาด triple kill นะ ยังไงสลิมโอเคเรียบร้อย โอ้โหแล้วมูหลาดขอคิวหรือไงวะ โคตรตึงนะ โอเคแล้วก็ตีป้อมนะตีป้อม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 เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นชัยชนะของเรานะครับผม สี่ต่อห้าในช่วง late game นะช่วง late game นะเพราะว่าต้นเกม เอลสุก็อยู่นะ ตอนนี้ legendary นะครับผม อืม ลิเลียนา เอ็ม วี พี ว่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะขอลาลาไปก่อนนะบ๊ายบาย